สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพลึกนะครับจาก PLAY BIKE ครับก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะฮะเราจะพากันไปขี่แถวแถวบางปูนะหรือว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขี่ไปที่ร้านก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปปั่นในเมืองแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาไปขี่ ริมทะเลนะฮะที่มันไม่ไกลมาก ก็ถือว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปหรือยังไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการเปิดรูทแล้วกันนะฮะโอเคครับก็เข้าถนนศรีนครินทร์มาแล้วนะครับตอนนี้รถแอบเยอะนิดนึงนะเช้าวันนี้ตอนนี้ประมาณตีห้านิดๆนะคาดว่าอากาศ ไม่น่าจะร้อนมากตอนนี้ผมกำลังขี่ไปร้านนะครับที่ศรีดานสิบเอ็ดจากสายลวดเนาะที่บ้านผม
A few moments later.
เย็นมาก เดี๋ยวขออนุญาตซื้อของก่อนถ้าเดี๋ยวไปเจอกันใน ร้านครับครับตอนนี้ก็ถึง ร้านเรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่นุ่นก็มาถึงแล้วนะฮะนี่เขาสวยประจำร้านนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ก้องมาแล้วพี่ไกด์เตรียมตัวเรียบร้อยลูกพี่ก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปเจอกับพี่ๆ อีกสองคนตรงแยกการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับตอนเย็นเรามีไปขี่ในสนามฟ้ากันนะก็จะมีพี่นุ่นพี่ไกด์ผม ไปขี่กับพี่ๆในสนามกันนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าขี่ในสนามครั้งนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปนะรอ รอ เค เอฟ ซี ที่ไม่ไม่
ปั่นสองรอบเปลืองแฟบ
แต่ว่าตรงแป๊บกิน เค เอฟ ซี เลย คนจริงคนจริงอะ
ปั่นเยอะต้องซักผ้าเยอะนะ
ปั่นเยอะเดี๋ยวสกปรกเหงื่อออกเยอะปั่นรอบเดียวเหงื่อเหงื่อซึม
โอเคครับไป แล้วลูกพี่นะพี่ใหญ่ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวออกกันนะ โอเคครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกันออกจากหน้าร้านนะฮะกลับไปทางศรีนครินทร์เหมือนเดิมเพื่อไปเข้า เส้นทางนะครับ เอ่อบางปูนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นการปั่นกุ้งกิ้งกิ้งหาอะไรทานเช่นเดิม หล่อเลยนะฮะแต่ละคัน ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับแยกการไฟฟ้าคือที่มันเป็นแยกการไฟฟ้าเพราะว่านู่น ข้างหน้ามันเป็นการไฟฟ้า
ตัวใหญ่ต้องโดนโต้ด้วย
คลื่นแต่เช้า
เดี๋ยวแวะไปถ่ายกันที่
โอเคก็เดี๋ยวรอพี่เมลอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนมุมกล้องมาขึ้นมาอยู่บน หัวนะครับเป็น top view อยู่ข้างบน โอเคตอนนี้ก็ พี่เมล ไม่มานะฮะ โอเค ถนนเส้นนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของหลุมกับฝาท่อนิดนึง ว่าค่อนข้างที่จะเดือดนะฮะ ตอนนี้จะมีพี่สุพจน์มาด้วยนะครับผม
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
โอเค อันนี้ เขาเจ้าถิ่นนะฮะ เสื้อขาวเขาเจ้าถิ่นนะฮะ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น unseen นะฮะ จริงๆเนี่ยผมมีภาพที่ผมเคยถ่ายไว้ตอนที่มา ขับมอเตอร์ไซค์เล่นที่เอ่อตอนนั้นจะเป็นพระอาทิตย์ใกล้ตกมาเดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้ iPhone ถ่ายแล้วได้ภาพมาประมาณไหน จริงๆก็ต้องบอกว่าสวยมากๆฮะ แล้วก็มันจะเป็นทางยาวเลยเลียบหาดนะฮะ ถนนส่วนบุคคลสงวนสิทธิ์ แล้วคือเราเข้าได้ไหมอะ นี่ฮะ
ถามเจ้าแม่
นี่เขาถิ่นเขานะฮะ
ทำไมอ่ะ ใช่ถามเจ้าแม่บางปูนี่ให้
เนี่ย
present
ครับไกลครับว่าไงครับ
มีอะไรอร่อย
ก็เดี๋ยวถ้าเราขับตรงมาจากร้านใช่ไหมคะ เราก็ตรงมาทางบางปู แล้วก็มายูเทิร์นตรง อ่า เขาจะเรียกว่าวิทยุการบินค่ะ แล้วก็ ยูเทิร์นเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยมันจะเขียนว่าพนาสนวิลล่าเราก็ตรงเข้ามาสุดทางเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พอสุดทางปุ๊บก็จะเจออ่าบ้านชิดลมนะคะ ตอนเช้าก็จะมีคาเฟ่เล็กๆค่ะ แล้วก็ตอนกลางวันจะเป็นร้านอาหารกับตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นวิวอย่างนี้เลยค่ะสวยมาก
เออร้านสวยมากเลยนะ
สวยมากครับ ขอลม <laughs> เห็นเห็นลมจากไกลๆค่อนข้างแรง
โอ้โห
ผมเคยมาขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายรูปพี่สมัยเรียน จริงๆปีที่แล้วผมก็มานะ ก็บรรยากาศดี ส่วนพวกขี่หมอบก็เนี่ยตามสภาพอะเข็น <laughs> โอ้ อากาศดีฮะ ผมผมนึกว่าพี่ต่อจะบันนี่หอบข้าม
รอดูอยู่เลยอะอะไรหายาก อะไรรถเหรอครับ
<laughs> แต่คนเลย โอ้ยน้ำขึ้นเต็มเลยฮะ
แล้วเราก็ไปออกตรงนู้น
ใกล้ไปพี่
A few minutes later.
ตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าจริงแล้วมันจะไปได้อีกปะเฮ้ยผมว่ามันตรงนี้มันไปได้อีกนะเฮ้ยผมเคยมาถ่ายรูปมันไม่ใช่ตรงนี้นะ เพราะตรงเนี้ยมันจะต้องอยู่แบบ ไม่ตรงมันไปได้อีกอ่ะ เพราะมันจะมีสองศาลา จริงๆมันไปได้อีกพี่
ได้ครับยกยกข้ามมันจะมีเข้าไปแล้วมีสะพานบันไดยกข้ามได้แล้วปั่นไปถึงตากอากาศบางปูได้เลยครับ
เออไปได้อีก เออปูเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ
ปั่นบ่อยครับ
ขอบคุณครับ
ยกยกข้ามยกข้ามนี้ไปเลย
ครับผมครับ
ไปได้อีกนะพี่
ไปได้อีกครับยกยกข้ามบันไดตรงเนี้ย
โอ
เพราะสมัยก่อนมาตรงนู้น
้
แต่มันมันทะลุได้หรือเปล่าครับพี่
ได้ได้ครับไปถึงตากอากาศเลยครับ
แต่กันเลยอ๋อปัดไปเลยได้เลย
ได้ครับ
โอเค
ไปถึงตรงวัดศรีจันทร์แล้วก็ออกตรงวัดศรีจันทร์ออกตากอากาศได้เลยครับหรือว่าจะมียกข้ามอีกทีแล้วมีประตูโดเรมอนแล้วก็จักรยานเข็นเข้าไปครับประตูโดเรมอน
ดูเลมอน
ประตูโดเรมอน
ครับผม
โอเคครับ
ครับผมประตูตากอากาศได้เลย
ขอบคุณครับ
ไป
นี่ก็จะได้ไปอีกยาวเลย โอเคครับเราก็มาถึงร้านมองทะเลคาเฟ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองกัน เนี่ยเสียงลั่น
รู้ใจทันไหม พี่รุ่นร้องเพลง
ทันนี่ record ตลอดทางครับ นี่ครับ มันสุกนี่ตามนี้เลยนะฮะ มองทะเลคาเฟ่
เอาจริงก็มองเลยพอแล้ว
ลำบากนะก็ไม่ต้อง
พี่ไอติมไหมไอติม
ไอติม
แต่ว่าอยากกินเค้กอ่ะ ไม่มีไอติมด้วยนะห้าสิบบาท อันนี้เป็น hazelnut ครีมเหรอ
เฮเซนัทครีม โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไป
Really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The Eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.